วันนี้เราก็จะทำไข่พะโล้ ขาหมูนะคะทุกคน ไข่ของเราก็เต็มเรียบร้อยค่ะ นี่ก็สามเกลือเหมือนเดิมนะคะทุกคน ใส่พริกไทยเยอะๆเลยนะคะ จะได้หอมๆ อันนี้เราก็เตรียมเรียบร้อย ใส่เต้าหู้ด้วยค่ะ รากผักชีเราก็ตำไปเรียบร้อย แต่ว่าอันนี้เราก็จะใส่ต้มซุปอีกนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องอันนี้นิดนึง ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอา ขาหมูของเราลงไปคั่วก่อน เราจะคั่วให้ขาหมูเราเช็ดตัวแบบแห้งๆนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้เราก็คั่วสามเกลือนะคะทุกคน สามเกลือของเราก็คือ คั่วให้หอมๆนะคะ ทุกคนเขาทำเขาจะเอาน้ำตาลปี๊บไปเคี่ยวก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเวลาแล้วค่ะ เวลาเร่งรีบนิดนึงนะคะ นี่อันนี้เราก็ไปคั่วมานิดนึงแล้วค่ะทุกคน นี่จะได้แห้งประมาณนี้ ขาหมูของเรานะคะ อันนี้เราจะคั่วเต้าหู้แล้วก็ไข่พร้อมกันเลยนะคะทุกคน เราจะ คั่วใส่ในสามเกลือนี้เลย ไม่รู้ว่าใครทำเหมือนเรานะ เราก็จะทำแบบนี้ หอมมากเลยค่ะทุกคน นี้เราก็จะได้ความหอมแบบนี้นะคะทุกคน ใครจะทำตามเราก็อาจจะงงๆนะคะ เราอาจจะทำไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่า เราทำกินเอง ใครชอบก็ทำตามนะคะทุกคน อันนี้เราก็คั่วสามเกลือนะคะทุกคน สามเกลือของเราก็คือ คั่วให้หอมๆนะคะ ทุกคนเขาทำเขาจะเอาน้ำตาลปี๊บไปเคี่ยวก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเวลาแล้วค่ะ เวลาเร่งรีบนิดนึงนะคะ นี่อันนี้เราก็ไปคั่วมานิดนึงแล้วค่ะทุกคน นี่จะได้แห้งประมาณนี้ ขาหมูของเรานะคะ อันนี้เราจะคั่วเต้าหู้แล้วก็ไข่พร้อมกันเลยนะคะทุกคน เราจะ คั่วใส่ในสามเกลือนี้เลย ไม่รู้ว่าใครทำเหมือนเรานะ เราก็จะทำแบบนี้ หอมมากเลยค่ะทุกคน นี้เราก็จะได้ความหอมแบบนี้นะคะทุกคน ใครจะทำตามเราก็อาจจะงงๆนะคะ เราอาจจะทำไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเราทำกินเอง ใครชอบก็ทำตามนะคะ ทุกคน ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ไข่พะโล้ขาหมูของเราหอมเชียว นี่เต้าหู้นี่เราชอบมากเลยนะคะ เด้งดึงเด้งดึงคือหมูละลายในปาก นี่นะคะ ทุกคนแค่สับแบบนี้ ก็เละไปหมดแล้วนี่ อืม แล้วทำน้ำจิ้มสามรสแถม กินข้าวนะคะ ทุกคนคืออร่อยเลยแหละ